การปลูกมะนาวแบบอินทรีย์คือความตั้งใจของบุญยัต ทุกอย่างล้วนเป็นครู ไม่เว้นแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้า หากใส่ใจที่จะค้นคว้าและนำมาทดลอง
อย่างน้ำหมักที่ไล่แมลงเนี่ยผมก็จะทดลองมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเขามาคุยให้ฟังเขาบอก โอ้ เอาพวกใบขี้เหล็กใบสะเดาก็ได้อะไรขมๆก็เอามาหมัก ฉีดพ่นเขาบอก แมลงไม่มากินหรอก
น้ำหมักไล่แมลงสูตรฟังเขามา จึงถูกนำมาฉีดพ่นในสวนมะนาวทุกๆ 7 วัน เพื่อไล่แมลง และหากต้องการให้เป็นฮอร์โมนบำรุง ก็เพียงแต่ห่อแกลบขี้หมูลงไปแช่อีก1 วัน
ใส่ปุ๋ยขี้หมูก็จะมี2วิธี วิธีที่1ก็ จะมาใส่ที่โคนคือเอาขี้หมูมาโปะ โคนไว้เลยแต่ว่า ต้องเอาฟางมารอง ทุกครั้งที่เราจะใส่ปุ๋ยคอกต้องรองฟางไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องการให้มันเย็น เพราะว่ามะนาวเนี่ยเขาจะหากินบนผิวดินถ้าเรา เอาปุ๋ยคอกไปทับเลยแล้วมันจะเกิดให้มะนาวใบเหลืองได้ยอดเหลืองได้ เพราะว่าปุ๋ยคอกนี่มันจะร้อน ถ้าเราเอาฟางมาคุมก่อน แล้วค่อยเอาปุ๋ยคอกไปทับฟางอีกทีหนึ่งทีนี้รากมันเย็นมันก็จะงามแล้วอีกวิธีที่สองก็คือฉีดพ่นให้อาหารทางใบเอาขี้หมูไปแช่น้ำ100 ลิตร แล้วก็ห่อขี้หมูประมาณ5 กิโลแต่น้ำ100 ลิตรตรงนั้นก็จะมีใบขี้เหล็กใบสะเดาแช่อยู่แล้ว
การปลูกมะนาวในวงท่อมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาของการเจริญเติบโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่
ปุ๋ยชีวภาพมันก็จะมีแกบดำ แกบสด ปุ๋ยคอกลำอ่อน แล้วเราก็ลดด้วยน้ำชีวภาพ อันนี้คือเราปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ต้นมะนาวเลย ปุ๋ยชีวภาพก็หมักไว้เดือนหนึ่ง เอามาใส่ต้นละกิโล2 กิโล เอามาทับฟางไว้อย่างนี้ครับ ทีนี้มันจะใช้แทนปุ๋ยเคมี วิธีที่ทำให้มันดกตัดยอดให้แตกกิ่งเยอะๆ แล้วก็ดูแลให้มันงาม พอกิ่งมันเยอะ ลูกดก
หัวใจสำคัญของการดูแลมะนาวคือน้ำ มะนาวขาดน้ำไม่ได้ แต่ก็ไม่ชอบน้ำขังจนเกินไป ดังนั้นการรดน้ำเพียงวันละ 2-3 นาที จึงทำให้ได้น้ำที่พอดี การปลูกในวงท่อทำให้ง่ายในการที่จะบังคับมะนาวให้ออกลูกนอกฤดู
วิธีการทำให้ออกนอกฤดู ถ้าฝนไม่ตกเราก็ปล่อยให้อดน้ำ แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้อง เอาพลาสติกคลุมไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้น้ำฝนเข้า ถ้าน้ำเข้ามันก็จะไม่เหี่ยว เราต้องการแค่ว่าให้ต้นเหี่ยว ให้ใบเหี่ยว ใบเริ่มร่วง พอใบร่วงได้ที่แล้วก็ ให้น้ำ ทีนี้เขาก็จะออก แต่ทีนี้เราต้องไล่เดือนให้มันถูกว่า ถ้าเราต้องการ มีนาเมษามะนาวแพง เราก็ไล่ย้อนหลังไปประมาณสัก 4 เดือน 5 เดือน เริ่มบังคับ เริ่มคุมให้ต้นเหี่ยว แล้วก็เปิดถุงออกแล้วเราก็ให้น้ำ พอนับจากพอให้น้ำมาประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็จะเริ่มออกดอก อายุมันได้ 4 เดือน ลูกมันก็แก่แล้วก็ เก็บขายเดือนมีนาเมษาพอดี
จากคนที่เคยอยู่ในทะเบียนยากจนของชุมชน วันนี้สวนมะนาวอายุ 3 ปี สร้างรายได้ให้เขาตลอดทั้งปี และเขายังคงขายในราคาลูกละ 3 บาท ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน
อย่างทุกวันนี่ที่ลุงตอนขาย ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก 40 กิ่ง 50 กิ่ง ถ้าเรานับดูกิ่งตอน 40 กิ่ง กิ่งละ100 บาท ต้นหนึ่งเราตัดไปทีหนึ่งก็ 3-4 พันบาท
10 ปากว่าไม่เท่ามือทำ คือคาถาวิเศษที่เขาท่องไว้ในใจตลอดเวลา
ต้องลงมือทำด้วยมือของตัวเอง ถ้าใครได้ทำแล้วผมว่ามันจะมีความสุขไปเรื่อยๆ แต่จะไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย คือจะมีความสุขด้วยความสวยงาม มีความสุข ยิ่งมามีความสุขตอนมีรายได้ <laughs> ปลูกมา ตอนเองแล้วแต่ตอนหลังนี่เริ่มให้น้องมาช่วยตอนแล้วครับ
ทุกวันนี้แปลงมะนาวหลังบ้านของบุญยัด มีคนเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
สองคน เพราะว่าผมรับกิ่งเยอะ
และเขาเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นทางอื่น
คือมันจะสอนให้รู้ว่าแผ่นดินที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าทุกตารางนิ้วเลย ดินแต่ละตารางเมตรนี่มีค่ามหาศาลเลยครับผม นึกถึงคุณค่าตรงนี้บอกกิ่งมะนาวแต่ละกิ่งก็มีค่า ลูกมะนาวแต่ละลูกก็มีค่า ก็จะมาจากพื้นดินเล็กๆที่ลุงทำอยู่ทุกวันนี้
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา